สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและก็เพื่อนร่วมทางแสงสว่างทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Key ไขความลับจักรวาลเพื่อการตื่นรู้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาไขความลับจักรวาลเรื่องอาการที่จะได้รับเมื่อคุณเข้าสู่สภาวะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณกันค่ะ มาฟังกันนะคะว่ามีอาการใดบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะต้องขออนุญาตชี้แจงก่อนนะคะว่านี่จะเป็นการให้ข้อมูลและก็เป็นเรื่องราวทางด้านการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เป็นเรื่องปัจเจกบุคคล ดังนั้นหากท่านใดที่มีความเชื่ออื่น หรือมีความคิดเห็นต่างนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณและเคารพความคิดหรือวิพากษ์วิจารณ์ความเชื่อผู้อื่น ด้วยใจเป็นกลาง ด้วยเมตตา ด้วยความปรารถนาดี และด้วยถ้อยคำภาษาที่เป็นพลังงานเชิงบวกในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ หลายท่านนะคะที่เพิ่งเข้ามาศึกษาในด้านนี้ใหม่ๆนะคะ อาจจะมีคำถามว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณคืออะไร การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนี้นะคะ ก็คือกระบวนการส่วนตัวที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เพื่อให้คนคนนั้นนะคะได้ตระหนักรู้ถึงธรรมชาติ และก็ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะได้ค้นพบสัจธรรมของชีวิตอย่างแท้จริง โดยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของตัวเองได้ การเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณนี้นะคะ จะเปรียบเสมือนว่าเราได้เริ่มเข้าไปเดินบนเส้นทางสายใหม่เส้นทางหนึ่ง เป็นการอยู่บนโลกที่อยู่บนโลกภายในค่ะ และแน่นอนนะคะว่าในระหว่างการเดินทางบนโลกภายในนี้นะคะ เราก็อาจจะต้องได้พบได้เจอกับอะไรที่ใหม่ๆ แปลกๆ ไม่คุ้นชิน ไม่เคยพบ ไม่เคยเห็น และก็ไม่เคยเชื่อมาก่อนค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ จากมุมมองความคิด และการได้พบเจอสิ่งต่างๆ ที่เราอยู่กับโลกภายนอกค่ะ แล้วโลกภายในคืออะไรกัน โลกภายในนี้นะคะ เป็นเรื่องของพลังงานค่ะ พลังงานที่เราไม่สามารถมองเห็น ไม่สามารถจับต้องได้ แต่ว่าสามารถที่จะรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัส และก็ความรู้สึกค่ะ และเมื่อร่างกายเรานะคะ เริ่มเปลี่ยนแปลงเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ นั่นหมายความว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงของระดับพลังงานภายในร่างกายด้วย การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ จะส่งผลกระทบต่อร่างกายของเรา อย่างเช่น จะทำให้เราเกิดอาการแปลกๆขึ้น แล้วก็มีผลไปถึงสภาพจิตใจด้วย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายที่พบเจอกันบ่อยๆ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง คุณจะมีอาการอ่อนเพลียและก็เหนื่อยล้าอย่างมากๆ แม้ว่าคุณไม่ได้ทำงานหนักๆ หรืองานกิจกรรมที่ต้องใช้พลังหรือออกแรงมากๆ แต่ก็จะรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองนั้นอ่อนล้าผิดปกติมากๆค่ะ ข้อสองนะคะ คุณจะมีอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ ตามเส้นเอ็น ข้อต่อ และก็กระดูกอย่างมากๆค่ะ ส่วนข้อสามนะคะ คุณจะมีอาการตึงเครียด นอนไม่หลับ หลับหลับตื่นตื่นในช่วงประมาณตีสองถึงตีห้านะคะ และก็จะมีพฤติกรรมการนอนที่มากผิดปกติค่ะ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางวันนะคะ สี่ มีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง และเป็นไข้หวัดบ่อยๆ ห้า คุณจะมีอาการท้องอืดแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนค่ะ ข้อหกนะคะ คุณจะมีอาการตาพร่ามัว ความสามารถในการมองเห็นก็จะลดลงด้วย ข้อเจ็ดนะคะ คุณจะมีอาการผมร่วงผิดปกติค่ะ แปด คุณจะกินจุขึ้น น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และข้อเก้านะคะ คุณจะมีเซนส์สัมผัสที่ไวขึ้น การรับรู้รสไวขึ้น และในบางครั้งนะคะ ก็อาจจะได้ยินเสียงวิ้งวิ้งในหูค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการรับรู้ถึงความรู้สึกของผู้อื่นได้ไวขึ้นด้วยค่ะ อย่างเช่นนะคะ คุณจะรู้ว่าคนที่คุณกำลังพูดด้วย สนทนาด้วย เขากำลังคิดอะไรอยู่ และกำลังจะพูดอะไร และบางทีนะคะ คุณก็จะรู้ถึงขั้นว่าเขาคิดดีหรือว่าคิดไม่ดีกับคุณ และในบางครั้งคุณจะรับรู้พลังงานของผู้อื่นได้เยอะมากๆ จนทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณเหนื่อยล้าได้ง่ายด้วยค่ะ ที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่มักจะพบได้บ่อยๆนะคะ ที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ซึ่งในบางคนอาจจะไม่ได้พบอาการผิดปกติทั้งเก้าข้อนี้นะคะ หรืออาจจะมีแค่เป็นบางอย่างเท่านั้นค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงอาการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจกันค่ะ หากคุณได้เข้าสู่กระบวนการการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้ว อาการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจที่มักจะพบได้บ่อยๆ นั่นก็คือ คุณจะมีความรู้สึกสับสนนะคะ ปั่นป่วน อารมณ์ไม่คงที่ มีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลง ในวันหนึ่งนะคะ คุณอาจจะมีหลายอารมณ์มาก ทั้งที่วันนั้นนะคะ คุณก็มีความสุขดี แต่ไม่นานคุณก็จะรู้สึกเศร้า เสียใจ วิตกกังวล หรือว่าบางทีอยู่ดีๆ คุณก็ร้องไห้ขึ้นมา มีสภาวะอารมณ์ที่ไม่เสถียรค่ะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงของระดับพลังงาน และมีการเติบโตทางจิตวิญญาณที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นการค่อยๆละทิ้งแล้วก็สลัดตัวตนเดิมๆ เพื่อที่จะเริ่มเปลี่ยนไปเป็นตัวตนใหม่มากขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของระดับพลังงานนี้นะคะ เป็นผลมาจากการที่จิตใจเคยมีความทุกข์ มีความเจ็บปวดต่างๆ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกดีๆที่เคยเกิดขึ้น แล้วก็ผุดขึ้นมาในความรู้สึกอีกครั้งหนึ่ง ผุดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เลยทำให้มีสภาวะอารมณ์ทั้งรู้สึกดีและก็รู้สึกไม่ดี ผสมปนเปสลับกันไปมาค่ะ ซึ่งอาการที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้เราได้ชำระล้าง เรียนรู้ แล้วก็เยียวยามันให้หมดไปจากจิตใต้สำนึกของเรา และความรู้สึกดีๆ ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีอาการทางด้านจิตใจอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ คุณจะมีบุคลิกภาพที่เปลี่ยนไป อย่างเช่น คุณเคยชอบดูหนัง ฟังเพลง ท่องเที่ยวโซเชียลได้วันละหลายๆชั่วโมง แต่อยู่ๆ คุณก็จะรู้สึกว่าไม่อยากดูเหมือนเดิมแล้ว หรือคุณเคยเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ชอบเข้าสังคม ชอบอยู่ในกลุ่มเพื่อนพ้องเยอะๆ แต่แล้ววันหนึ่งคุณก็จะรู้สึกว่าอยากอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้น จนคนอื่นๆก็สงสัยว่าทำไมคุณเปลี่ยนไป บางครั้งคุณเคยมีความคิด ความเชื่อแบบไหน ความคิดความเชื่อแบบเดิมๆก็จะเริ่มหายไป และก็จะมีความคิดความเชื่อแบบใหม่เข้ามาทดแทนค่ะ ลักษณะการกินการบริโภคนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยค่ะ อย่างเช่นนะคะ คุณเคยกินเนื้อสัตว์ ก็จะรู้สึกไม่อยากกินอีกแล้ว แล้วก็อยากจะกินผักหรือว่าผลไม้มากขึ้น เพราะว่าคุณรู้ว่ามันมีผลดีต่อสุขภาพมากกว่า ส่วนทางด้านการงานนะคะ บางคนก็อาจจะต้องทิ้งงานเดิมที่เคยทำมาหลายปี จู่ๆก็ทำงานในรูปแบบใหม่ ที่ตรงจุดกับชีวิตมากกว่าค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนอาจจะต้องได้เลิกราหย่าร้างกับคู่ของตัวเอง และได้ไปพบเจอกับคนใหม่ที่ใช่กว่า มีแนวความคิดเดียวกันมากกว่า การเปลี่ยนแปลงในระดับจิตใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหมือนตัวเองอยากอยู่คนเดียวมากขึ้น จนบางทีก็ทำให้รู้สึกเหงานะคะ เพราะระดับพลังงานที่เปลี่ยนไป จึงทำให้รู้สึกแปลกแยกกับคนอื่นๆรอบตัว แต่ว่าระดับพลังงานใหม่ที่เพิ่มขึ้นนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้พบกับกลุ่มบุคคลใหม่ๆ ที่มีระดับพลังงานที่สั่นสะเทือนในระดับเดียวกันกับเรามากขึ้นค่ะ คนกลุ่มเก่าๆที่พลังงานต่างกัน ก็จะค่อยๆทยอยทยอยหายไป อย่างเช่น คุณอาจจะได้พบเจอกับกลุ่มผู้คนที่ศึกษาเรื่องจิตวิญญาณ หรือว่าครูบาอาจารย์ด้านจิตวิญญาณนะคะ หรือบุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือด้านจิตวิญญาณ อย่างเช่น คนที่มีภาวะซึมเศร้า หรือว่าผู้ที่มีปัญหาต่างๆในชีวิต ที่เขาหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้ บางทีก็อาจจะเข้ามาขอคำปรึกษาจากคุณได้ค่ะ อาการต่างๆที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นอาการทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ ซึ่งในบางคนนะคะ อาจจะมีอาการเหล่านี้กินเวลาหลายเดือนนะคะ แต่ก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไป เพราะว่าอาการเหล่านี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นค่ะ และเมื่อกระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณดำเนินไปอย่างเต็มที่ และกระบวนการได้สิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะคะ อาการต่างๆเหล่านี้ก็จะค่อยๆหายไปเองค่ะ คุณนะคะสามารถที่จะวางใจได้เลยนะคะว่านั่นเป็นเพียงอาการตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นขณะที่กระบวนการตื่นรู้ยังดำเนินไปไม่เสร็จสมบูรณ์นั่นเองค่ะ แล้วหากว่าคุณมีอาการข้างต้นนี้ควรจะทำอย่างไร ในการปฏิบัติตัวนะคะ เมื่อร่างกายมีอาการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เป็นอาการที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น คุณต้องอาศัยความอดทน แล้วก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นอาการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้น คุณไม่ควรวิตกกังวลมากจนเกินไปค่ะ เวลาที่เกิดสภาวะอารมณ์นี้นะคะ ก็ให้เรารู้เท่าทันมัน ถ้าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ ก็แค่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ไม่ต้องไปตัดสิน แล้วทุกๆอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเองค่ะ พยายามรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่มีความถี่ต่ำให้น้อยลงค่ะ และทานผักผลไม้ให้มากขึ้น พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วย สำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เมื่อมีอาการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย อย่างเช่น ถ้าหากว่าคุณมีอาการปวดศีรษะ หรือว่าเป็นไข้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆ คุณสามารถที่จะใช้ยาสามัญประจำบ้านเพื่อบรรเทาอาการเบื้องต้นได้ค่ะ และในส่วนของอาการเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาวะจิตใจนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามีสภาวะที่เครียดมากๆ และร่างกายรู้สึกไม่ไหวเลยจริงๆ ก็มีวิธีที่จะสามารถผ่อนคลายอารมณ์ได้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ การเดินบนพื้นดิน พื้นหญ้า ด้วยการถอดรองเท้า การทำเช่นนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการขับไล่พลังงานลบออกจากร่างกาย รวมถึงการอยู่กับธรรมชาติ จะเป็นการโอบกอดต้นไม้ ฟังเสียงน้ำตก เสียงน้ำไหล เสียงลม เสียงนก สูดดมกลิ่นไอป่า อ้าแขนหลับตารับพลังงานแสงอาทิตย์ สายหมอก ลมเย็นๆ แบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ นี่จะเป็นวิธีการที่จะช่วยให้พลังงานลบต่างๆจากร่างกายของเราได้ถ่ายเทไปสู่ธรรมชาติได้มากขึ้นค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะใช้เสียงดนตรีที่เป็นเสียงดนตรีเบาๆ เสียงคลื่นความถี่สำหรับการผ่อนคลายหรือทำสมาธิก็ได้ และสุดท้ายนะคะที่อยากจะแนะนำและเป็นวิธีที่ดีมากๆนั่นก็คือการทำสมาธิหรือว่าการทำโยคะก็ได้นะคะ ซึ่งจะเป็นการทำจิตให้นิ่ง ทำจิตให้ว่าง จะเป็นการช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ดีเลยทีเดียวค่ะ และก็จะเป็นการเยียวยาสร้างสมดุลให้ร่างกายอีกด้วยค่ะ หากว่าท่านผู้ใดนะคะที่กำลังพบเจอกับสภาวะ เจอกับสถานการณ์ที่คล้ายๆกับที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้อ่านได้เรียนรู้ไปด้วยกัน หรือหากท่านใดนะคะผ่านช่วงสภาวะนี้มาแล้วนะคะ และอยากจะแนะนำเพื่อนๆก็สามารถแชร์คำแนะนำได้เลยนะคะ เราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็เติบโต บนเส้นทางถนนแห่งแสงสว่างไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะคะที่รับฟังติดตามและก็แสดงความคิดเห็น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เราได้มาพบกันค่ะ